สวัสดีครับพี่น้อง จุงกระแมวบองประโอนกุ๊กกุ๊กเนียนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เราก็ใกล้จะได้เวลาทำการแสดงนะครับผมฮะตอนนี้บูธกาแฟก็เปิดแล้วนะครับ โอ้อะไรนั่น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 โอ้นี่อะไรนี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีคร
ยาย
ับ
จื้นเพชรบ้านแพงค่ะกำลังแต่งหน้าค่ะที่ออกไปบู
ไปบูธแมันบ่นี่
ธกาแฟเสดิร์ด
โอ้ไปน้ำกันแมันบ่นี่
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
ครับโอ
หลังจากแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วไปพ้อกันอยู่บูธ
้
กาแฟเสดิร์ด
อยู่บูธ โอ
พี่น้อ้งป้องไปผู้เพิ่นเพิ่งผู้ พี่น้องป้องไปผู้เห็นคลิปนี้แล้วเอาฝากนะเด้อ
<laughs> ครับ
ฝาก ทางช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official เนาะ
ครับ
เอาให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนเลี้ยงช้างนะพี่น้องที่ได้ให้กำลังแรงใจ
ครับ
ที่ได้ เหตุผลงานให้พี่น้องได้ม่วน
ครับ
เอาโทรศัพท์ข่อยมา
อ๋อ อัลโหลทำไม
อำหลำ
อัลโหล
ว่าจังไหนอยู่ไสล่ะล่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้อายุเพียอุดรเพียงานมากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผมนะสำหรับช่วงนี้นะครับ ย่ายจืดเรากำลังแต่งหน้าอยู่ครับผมฮะเดี๋ยวตอนนี้พาไปย่างชมบรรยากาศนะครับ
แมน
อยู่หน้าบูธ
ออนไลน์ออนไลน์ติดตามนะติดตามนะติดตามช่องยูทูบยายจื้นลำเพลิน Official นะ
อยู่หน้าบูธก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องนะครับผม ครับ นะครับ เอ้าคือเป็นยังสี่ละพ่อเห็นยังอยู่ เฮ้ยก็ได้ยางยังสั่นเห็นยังนี่ เอา
ที่แรกกับที่แรกกับอันฟังมา
แม่นเราเฮ็ดอีหยังเอา
ช่องยายจื้นลำเพลิน
โอ้กินเขา โอ้ผู้เฒ่ากินเขาครับพี่น้อง แซ่บบ่ล่ะ
อัน Official ภาษา
แค่คนกินขี้อยู่
<laughs> เอาไหมเด้อพ่อแซ่บบ่ล่ะ
แค่คนกี่ขี้อยู่
<laughs> โอ้ยเนาะครับผมเอาบ่เอาเดี๋ยวเรา ย่าไปครับย่าไปครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง ไปกับคนเลี้ยงช้างนะครับตอนนี้อยู่ด้านหลังเวทีกันแบบสดๆนะครับผม โอ้นี่ก็เป็นคุณพ่อสุขุมนะครับ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ในโลกส่วนตัวอยู่นะครับผม หันมาเบิ่งเนี่ยจังหน่อยหนึ่ง หันมาเบิ่งเนี่ยจังหน่อยหนึ่งมันหยังน้อนี่มันหยังน้อนี่ มันหยังน้อนี่เอาเจ
มาเจ๊จังไหน
เอาไอ้
โอ้
ว่ายังไงไอ้สวัสดีครับ
มาเบิ่งทรงผมมาเบิ่งรูปร่างหน้าตาเลย
เอาบ่โอ
เบิ่ง้เจ๊เจ๊
โอ้นี่บอกเพื่อนไอ้ปวงไหม
นี่ละเต้าพวงนี่
โอ้ โอ้เต่าปวงโอ้
ช่องผู้ใดนี่
ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับ
เอ๊ะไปเปิดไปหึงอีก
โอ้เปิดวางได้สองมือครับ
เอ๊ะมาหลายช่องเถอะบัดนี้
ยังว่าอยู่โอ้คือสิบอหัวหมุนบ่โดนี่เนาะ นี่แหละครับผมอันนี้คือเต้าปวงโตเป็นๆครับตอนนี้ยังเป็นเต้าอยู่ครับอีกจะหน่อยเจ้ โอ้เราแต่งตัวขึ้นกระดอเด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นหัน
ขึ้นห้านนั่นแหละ นี่แหละครับผมตำนานยายปวงนะครับมาแล้วครับผมตอนนี้นะครับยายปวงขันให้ร้องให้เล่าได้แต่ง
ตำนานจังได้
บ่แม่นตำนานแบบนั้นคือตำนานการเล่นการฟ้อนการล่ำมานะครับผมก็
คนบ้านในบางน่วมอยู่มาเอินตำนานจังได
แมนโอ้ยตำนานการเป็นพระเอก เว้ยนะครับอันสายยายังก่อพระเอกไหม
โอ้ย
ไว้
ได้แล้ว
นะครับฝากนะครับพี่น้องนะครับยายปวงลำเพลิน Official
ยายปวงจินเปิ่มลำเพลิน Official
ครับผมนะครับเข้าไปกด subscribe กดติดตามได้นะครับผมพี่น้องนะครับนี่แหละครับตัวเป็นๆของยายปวงนะครับ นี่ครับผมนี่แหละครับนี่แหละครับ ขอบคุณยายปวงมากๆครับผมขอบคุณครับจุงกระแมว <laughs> โอ้แน่นอนครับผมของแท้ของแท้ของแท้แก้ว <laughs> นะครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเราประชุมกันอยู่ฮะเฮาสิบ่เดินไปทางนั้นนะครับแต่ว่าเฮาสิเดินมาทางนี้ครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
มากินข้าว
เอาเห็นหยังกันอยู่นี่
กินเบียร์ครับ
โอ้กิน <laughs> โอ้ยกินน้ำก็บอกกินน้ำที่ว่ากินเบียร์
โอ้
โอ้นอนโอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่วิวนะครับสวัสดีครับสวัสดีแม็กกี้ด้วยนะครับ
โอ้อยากอาย
โอ้ยอยากอาย
อยากอายอย่างนี้กินข้าวโปมเนี่ยอยากอายกินข้าวโปม
พี่วิวเพชรมณีนะครับ เรากำลังกินกันอยู่ครับผมพี่น้องนะครับ
เฮ้ยกินหยังกินหยัง
บ่แม่นกินกัน
กินอันนั้นกินสมบักฮวง
เอา
เออกินกันจังไหน
กันจังไดบุ
เรากำลังกินสมบักฮวงกันครับ
หาว่าคันกินกันสามคนมันแบ่งมาลงโตเลย เจ้าต้องมาเป็นคนที่สี่ข่อยได้ไหม
โอ้ปาโตเอามือนี้สิได้พ่อกันกับแม็กกี้นะครับผมพี่น้องนะครับขึ้นห้านพร้อมกันครับมือนี้นะครับ
ให้ขึ้นห้านอยู่บ่
ไหนขึ้นแล้วต้องขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้เด้ มกรากุมภานะ
ผู้เจ้าของคลิปกินข้าวไป
นะครับเจ้าของคลิปบ่ท่านได้กินครับผมฮะ
มากินข้าว
ตอนนี้นะครับกำลังสิผ้ายางส้มบรรยากาศนิดนึงกันแล้วกันครับผมนะครับต้องขอบคุณอันอินดี้สมัยนะครับผมนี่เรานั่งหันหลังให้ผมพร้อมเลย
เรากินแต่กาแฟ
<laughs> สวัสดี เราหันหน้ามาได้ครับเรากำลังกินข้าวอยู่ครับผมฮะ
สวัสดีมาก
โอ้สิอายอย่างคนงาม
อยากอายอยากกินข้าวโปมว่ะมึงเนี่ยมันอยากอาย
โอ้บนน่ะ
อยากอายออกกล้อง้
โอ ยเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆนะเดี๋ยวไปกันต่อครับผม โอ้
ย่านก็ย่านตอดว่า
<laughs> นะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ มาพ่อ นะครับผมบรรยากาศหลังเวทีนะครับซึ่ง นะครับคนเลี้ยงช้างก็พาไปดูนะครับผมอาจจะพาไปเดินบ่ทั่วนะครับแต่สำหรับมื้อนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องออกไปบูธกาแฟนะครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากสั่งกาแฟเสด็จนะครับผมก็สั่งได้ผ่านทางคนเลี้ยงช้างได้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับผมสำหรับช่อง คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ขอบคุณครับผมฮะขอบคุณครับ